สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับ กวักมรกต ที่เป็น ลักษณะใบด่างอย่างนี้นะครับ ที่เป็นใบด่างอย่างนี้นะครับ ผมได้ทำคลิปอยู่หนึ่งคลิปนะครับ ที่ เอาใบด่างที่เป็นใบด่างลักษณะนี้นะครับ ไปผสมกับกวักที่เป็นใบดำอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ที่เป็นใบดำแบบนี้ ผสมกับกวักที่เป็นใบด่างลักษณะนี้ นะฮะ ผมได้ทำเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ทำเอาไว้ประมาณ 3 ใบนะฮะก็คือ 3 ชุดนะครับ ส่วนวิธีการทำอย่างไรนั้น ลองเข้าไปดูในคลิปเก่าๆที่ผมทำเอาไว้นะฮะ ระยะการที่เขาสามารถที่จะโอกาสที่เขาจะเกิดมาเป็นต้นลูกผสมนะครับ ผมว่าน่าจะประมาณ 50-50 นะครับ แต่ที่ทั้งหมด 3 ชุดที่ผมทำนะฮะก็คือชุดที่เป็นลักษณะใบด่างกับตัวใบดำอย่างเงี้ยนะครับที่ผสมกันนะผมทำไว้ 3 ชุดนะฮะ3ชุดนั้นนะรอดมาเป็นหน่อออกมาได้แค่1ต้นเท่านั้นเอง นะครับผม แต่ วันเนี้ยที่ผมมาถ่ายคลิปลงก็คือว่าผมจะมาอัปเดต นะอัปเดตว่าต้นลักษณะ ต้นใหม่ของเขาเป็นลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันนะครับ นี่เอาใบด่างแบบนี้นะครับ ใบด่างแบบนี้ ผสมกับใบดำแบบนี้ นะครับ มันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่ะ มันก็จะเป็นต้นนี้นะครับ ซึ่งผมทำออกมานะฮะ มันติดมาแค่ต้นเดียวนะครับ อีก2ต้นนั้นตาซึ่งผมทำเอาไว้อะ มันไม่ติดนะฮะแต่มีต้นนี้ติดมาต้นเดียวนะครับ ก็สังเกตกันนะครับ สังเกตกันดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ เริ่มจากก้านก่อนนะฮะ ก้านเขาก็จะสีเข้มขึ้นนะครับ สีดำขึ้น นะฮะ ใบเขาก็ มีเขียวนะครับ แต่ที่อันนี้คือใบใหม่ของเขา นะฮะอันนี้คือใบใหม่ของเขา แต่ตัวนี้คือใบที่2ของเขาซึ่งเขาจะแตกออกมาใหม่ นะครับ สังเกตได้ครับ นี่ เห็นไหมครับ เขาจะมีใบที่เป็นแบบว่าดำออกชมพูออกมาด้วย นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นดำเหลือบเขียวนะครับ ดำเหลือบเขียว นะฮะ แล้วก็เดี๋ยว นี่ดูด้านนี้นะครับ ดูด้านนี้เขา เนี่ยเป็นอย่างนี้ โฟกัสไม่ค่อยติด เนี่ยครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นดำออกเขียวๆนะครับดำออกเขียวๆนะฮะ ลักษณะกิ่งเขาก็จะออกจากค่อนข้างที่จะสีดำนะครับ ดูหน้าใบเขา จะออก สีชมพูนิดๆนะครับตรงปลายตรงนี้ เนี่ยครับ ลักษณะการเกิดของเขาก็คือ ผมเอาใบ2อัน2อันนะฮะ วิธีการทำ <laughs> ผมก็อธิบายยังไงไม่ถูกต้องไปดูคลิปเก่าๆนะครับว่าที่ผมเอาลงออกไปไว้นะฮะอันนี้ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ นะครับ ลักษณะนี้นะฮะออกจะด่างๆด้วยแล้วก็จะออกดำๆเขียวๆนะครับ กล้องไม่ค่อยดี เนี่ยฮะอันนี้คือการทดลองนะครับซึ่งออกมาเป็นลักษณะนี้ ซึ่งเขาเกิดมามันจะเกิดระหว่าง รอยต่อระหว่างตัวดำกับ ตัวใบด่างนะครับ อันนี้ฮะ เกิดช่องระหว่างรอยต่อจึงเกิดตัวหน่อนี้ขึ้นมานะครับ โอเค ใครมีด่างก็ ด่างเป็นด่างก็ลองเอามาทำดูได้นะครับสักใบสองใบลองดูครับเผื่อมันจะติดลักษณะนี้อันนี้เดี๋ยวผมก็จะรอให้เขาโตขึ้น นะฮะ ก็จะรอให้เขาโตขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะดูกันว่ามันจะมาอัปเดตเรื่อยๆครับว่าถ้าเกิดเขาโตขึ้นมันจะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับใบจะกลายหรือเปล่าสีจะเต็มไหมหรือว่าสีจะด่างหรือยังไง นะฮะอันนี้ก็คือ ผมเอามารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าการทำลักษณะนี้มันเป็นอย่างนี้ แต่ว่าโอกาสติดผมก็ไม่แน่ใจเนาะ50-50 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็อันนี้คือการทดลองเนาะก็ใครทำติดหรือไม่ติดยังไงก็เม้นบอกกันได้นะครับอันนี้ระยะเวลาการติดมันก็อยู่ประมาณสัก 2-3 เดือน นะฮะ 2-3 เดือนก็ออกมาเป็นลักษณะนี้ นะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ ลองไปทำดูนะครับชิลๆเนาะก็มีความสุขในการปลูกต้นไม้นะครับอันนี้ผมก็เริ่มการทดลองก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> ก็ ผมก็ดีใจเนาะผมว่ามันน่าจะเป็นต้นแรกแหละของสำหรับผมเนี่ยออกมาเป็นลักษณะนี้ผมไม่แน่ใจว่าท่านอื่นที่เคยทำลองได้ลองทำวิธีผมหรือยัง เนาะ ก็ลองทำไปดูอาจจะใช้กิ่งมาทาบกันและอาจจะตรงรอยทาบอาจจะเกิดมาเป็นหน่อลักษณะนี้ขึ้นมาก็ได้อันนี้ผมยังไม่ได้ลองทาบเป็นกิ่งนะครับอันนี้ผมเอาใบอันนี้ลองใบดูก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับก็มีใบด่างติดก็ติดด่างมาตรง ตรงใต้ใบนิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนใบข้างบนก็จะเป็นสีเขียวๆค่อนข้างจะอ่อน แล้วก็ ข้างล่างใบก็จะเป็นสีออกดำๆออกชมพูนิดๆนะครับ อย่างนี้นะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ลองมาทำดูนะครับผม โอเคขอบคุณนะครับสำหรับคนติดตามทุกท่านนะครับ ขอบคุณจริงๆเลยนะครับผม คอมเมนต์ผมก็ตอบให้หมด หมดแล้วครับ ตอนนี้ตอบหมดเรียบร้อยเนาะสงสัยติดตรงไหนเรื่องปัญหาเรื่องการปลูกต้นไม้ ก็ลองทักคอมเมนต์มาถามกันได้นะครับผมยินดี ที่จะแบ่งปันความรู้ที่เท่าที่ผมมีนะครับ ให้กับคนที่เพิ่งหัดเลี้ยงหัดปลูกนะครับ กับทุกๆท่านเลยนะครับผมโอเค งั้นคลิปนี้ผม ไปก่อนนะครับผมมาอัปเดตให้ชมเนาะ ครับผมงั้นคลิปนี้ก็สวัสดีครับ